โอเคที่ครูทำมาอยู่ก็คือ degas กาแฟมันใหม่มันน่าจะ degas ประมาณ14วันนี่มันแค่ประมาณ7วันเองตัวนี้ก็เป็นตัวช่วยหัวจะเป็นอย่างนี้นะกลมๆแบบนี้ถ้าเราเอาเข็มเล็กๆมันสิมันก็ซุยไม่ค่อยได้แต่ถามว่าทำได้ไหมก็นานหน่อยเข็มธรรมดาหัวจะเป็นอย่างนี้
ไม่ไออันนั้นเอาไว้ใช้กับกาแฟใหม่
ถูกต้อง คุยเพลินครูจับครูบีบอยู่นะมันจะไม่ดิ้นตกนะ นี่คือการเกลี่ยกาแฟให้มันไม่เกิด channeling channeling ก็คือโพรงหลุมต่างๆน้ำมันก็จะสกัดมามันก็จะเข้าตามโพรงแล้วก็ที่เราเห็นข้างล่างอ่ะถ้าเราเคยเปิดเครื่องมันจะ splash ปี๊ดป๊าดปี๊ดป๊าดเนี่ยแสดงว่า channeling แล้วคุณก็ต้องมีเข็มเกลี่ยแบบนี้แล้วซื้อที่ใครอ่ะ ก็ซื้อที่โอกาสไง ดีที่สุด เดี๋ยวดูเนี่ยฟูสวยเลยโอ้โหเฮ้ ถ้ามันฟูขนาดนี้เราตามด้วย distributor มันจะหกทำยังไงเคาะหน่อยครับ สวยไหม ซุยแบบเป็นหมูหยองเลยแดกแล้วเป็น แดกซะ พอเรียบร้อยนะครับ แนะนำว่าทำทุกอย่างบนแผ่นยางเพราะว่าอะไรเวลามันหกเราจะได้ปาดกลับมาได้ดีกว่าทำงี้แล้วหกที่พื้นมันเก็บไม่ได้แต่ถ้าคุณ workflow เก่งคุณจะยืนคุณจะตีงการทำมันได้หมดแหละตัวนี้มีนักเรียนถามบอกว่าปรับยังไง ครูสอนไปหลายทีแล้ววันนี้ก็สอนอีกรอบหนึ่งจงจำไว้ ปรับให้มันเรียบไม่มีโพรงอะไรเลยให้หน้าเรียบแบบเนี้ย ถ้าเมื่อไหร่มันเป็นรูปทรงนี้แสดงว่าอะไรปรับสูงไปครับ ก็คืออย่างเงี้ยเขาเรียกว่าสูงไปเหมือนลิปสติกอ่ะ มันก็จะเป็นแอ่งก็เกิด channeling อยู่ดีน้ำก็จะสกัดแต่ตรงกลางข้างๆสกัดน้อย แล้วถ้าเราเตี้ยไปล่ะ มันจะเหมือนเรียบข้างบนแต่มีรูตุ่นอยู่ตรงกลางแสดงว่าโพรงข้างล่างมันไม่เรียบร้อยเลย เราต้องปรับจนให้หน้ามันเรียบไม่เกิดรอยอะไรเลยนั่นแหละครับถูกแล้ว เบอร์เลขก็มีแต่มันไม่ได้ช่วยอะไร เพราะคุณเปลี่ยนกาแฟไป มันก็ต่างระดับอยู่ดีคั่วเข้ม มันจะกรอบกว่าในกายภาพของมันมันต้องบดฟูกว่าใน20 กรัมเพราะฉะนั้นจริงๆคั่วเข้มเวลาไปซื้อมามันควรจะแพงกว่าปกติเนาะ ก่อนจะได้20 กรัมต้องคั่วกาแฟเยอะกว่าปกติด้วยซ้ำแต่กลายเป็นคั่วเข้มแม่งขายถูกอ่ะ เรียบร้อยและ tamp วันนี้ครูจะไม่ได้สอน tamp manual แต่ถ้าใครมาเรียนที่สาขาโอกาสคอร์สเต็มก็จะสอนใช้ basic แบบ manual ของแท้การกด tamp ที่ถูกต้องการใช้น้ำหนักที่ถูกต้องครูจริงๆอ่ะไม่ติดกับพวกนี้เลย แต่มันสะดวกในการหน้าร้านแล้วลูกน้องทำแทนได้ครูเลยต้องมี tamp สปริงครับ เพราะ tamp สปริงมันทำให้กดน้ำหนักเท่ากันตลอดเวลาไอ้นี่ครูตั้งไว้20กิโล จับก่อน25กิโลจับรู้เลย ทำให้น้ำหนักมันอยู่อย่างเงี้ยและเวลาเบอร์บดเวลามันเปลี่ยนไปเปลี่ยนแค่เบอร์บดครับจะไม่มีปัญหากับปัจจัยนี้แล้ว เพราะฉะนั้น tamp สำคัญมากเขาเลยซื้อ tamp ไฟฟ้าสมัยก่อนกัน 30,000 อ่ะเพื่อจะให้ลูกน้องทำหน้าร้านได้สมัยนี้มันมี tamp สปริงแล้วมันโฮน้ำหนักได้25โลตลอดแล้วครูเคย test เรื่องนี้แล้วนะน้ำหนักของ tamp มีผลกับรสชาติอ่ะ ลองตามไปดูที่ TikTok แล้วทำไมครูต้องใช้25ถึง20ลองไปดู มีผลกับรสชาติจริง tamp นี้ครับจับแปะ แล้วก็กด เสร็จแล้ว ลายของหน้าแทมก็เคย test แล้วมีผลกับรสชาติจริงครูชอบใช้ลายนี้กลมกล่อมสุดเนี่ยเนิร์ดจริงเพราะว่าเรา test ทีละตัว test ละปัจจัยแล้วเอาอะไรเป็นตัวตัดสินอีนี่กรรมการเราจะได้ไม่มโนอ๋ออยู่ในค่า extraction yield นะและเปลี่ยนแค่อุปกรณ์นะรสชาติเปลี่ยน extraction yield เท่ากันอ๋อรสชาติเปลี่ยนว่ะ ก็เหมือนอย่างเงี้ยเมื่อกี้นั่งกินกันใครก็รู้พอเราใส่นี้ไปกาแฟนมอร่อยว่ะแต่ถ้าเป็นโน่ถือไปว่ะใส่นี่ว่ะอเมริกาโน่อร่อยว่ะ แค่อุปกรณ์เปลี่ยนรสชาติก็เปลี่ยนแล้ว ไม่อยากให้ติดกับอุปกรณ์นะแต่จะซื้อก็ Oka Cafe ก็มีการแบบว่า insert ตลอดเวลาใช่ไหม แล้วครูจะอยู่ได้ไงวันนี้ครูสอนฟรีอ่ะเงินครูก็ได้แบบพวกนี้แหละไม่เห็นใจครูเหรอ ครูก็คือเรือจ้างทำไมไม่จ่ายค่าเรือครูอ่ะ โอเคได้แล้วครับผม สวยงาม จับอย่างนี้นะ ไม่ใช่ดัดจริตนะจับอย่างนี้นะอย่าจับอย่างนี้นะใส่เข้าไปเสร็จมันจะขุดกาแฟขึ้นมานะจับแบบนี้ใกล้ๆแล้วค่อยวางนะ เทคนิคเล็กๆน้อยๆใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับน้ำใช้95องศา นะครับเดี๋ยวเติมน้ำให้ครูหน่อยน้ำหมดแล้ว เปอร์เซ็นต์ของน้ำค่าต่างๆของน้ำมีผลกับการสกัดกาแฟเนาะ น้ำมีผลกับรสชาติถึง 98% เองในตัวกาแฟที่เราทำอเมริกาโน่นะมีแค่ 2% เท่านั้นเองเพราะฉะนั้นในการปรุงน้ำก็มีผลแต่ ครูแนะนำว่าทั้ง SCA และครูและใช้มาตลอด3ปีไม่ทำให้ลูกค้าครูขาดหายไปโดยการไม่ปรุงน้ำเลยครูก็ใช้แค่น้ำ RO ธรรมดา อร่อยไม่อร่อยอยู่ที่การเล่นแร่แปรธาตุได้หลายอย่างเบอร์บดหรือเปล่าในการเล่น pressure profile หรือเปล่ามันเราเหมือนพ่อมดน่ะเราปรุงด้วยอะไรก็ได้ถ้าเราไม่ปรุงสิ่งนี้อะไรเงี้ยแต่ถ้าปรุงก็ดีสายแข่งเขาก็ชอบมันก็หวานขึ้นลองไป test รู้เลยน้ำ RO น้ำปรุงน้ำแร่ เรารู้โดยไม่ต้องเรียนมาอะไรอร่อยกว่า แต่ ทำไมเราถึงใช้ RO เพราะว่าเรา save เครื่องไม่ให้มันเกิดตะกันครับ ยิ่งมันมีแร่ธาตุมากตะกันก็มี อร่อยก็ส่วนอร่อยไหมอร่อยสุดอาจจะไม่ได้ workflow สุดเราก็ต้องมาดูแลเครื่องหลักแสนของเราอย่างเช่นเราซื้อเครื่องมาเนี่ย J3 ครูต้องมาเสี่ยงกับตะกัน ครูก็ยอมที่แบบครูไม่ได้อร่อยสุดก็ได้แต่ขอให้มันทำงาน workflow ไม่ต้องมีมา maintenance บ่อยนะครับ ลองมาดูนะครับเวลานะครับของผมก็ให้นักเรียนดูพร้อมกันโอเคฝั่งขวาคือน้ำหนัก ฝั่งซ้ายคือเวลาครูต้องการฝั่งขวาให้น้ำหนัก20กรัมยิวออกมาหรือ ratio 1:2 ออกมา40 ml ฝั่งซ้ายจบ35โดยการน้ำตกลงตาชั่งเลยเดี๋ยวมันนับให้เอง อาคายาลูน่ามันก็เลยเป็นที่1เพราะฉะนั้นก็ซื้อกับครูอาคายาซื้อกับครูเท่านั้นวันนี้ครูลดราคาพิเศษจาก 1,500 บาทเหลือเท่าไหร่ไปคุยกันที่เต็นท์นะครับผม ตาชั่งบ้าอะไรเป็นหมื่นนี่แหละมันลิงก์กับมือถือแล้วก็แชร์สูตรให้นักเรียนได้ด้วยอีกตาชั่งบ้าเนี่ย ครูกด3บาร์นะครับสูตรของครูก็คือ3บาร์10วิครับผมดูด้วยกันแล้วดูตอนมันตกนะ basket วันนี้ครูใช้บ๊อบนะครับถ้ามันไม่ออกเลยก็แสดงว่าเราต้องปรับเบอร์บดแต่เรามาดูก่อนว่ามันจบเวลาเท่าไหร่นะฮะลงแล้ว 0.3 อาคายาก็จะนับเวลาให้เลย10แล้วคุณก็ไปเลยนะ9บาร์แล้ว วิธีถ้ากดนะปี 2024 กดอย่างนี้นะอย่าก้มนะ กูต้องการ35นะจบ40นะ แนะนำ38แล้วดึงขึ้นเลยนะ38จะได้40พอดี40จบ28ขาดไปเท่าไหร่เท่าไหร่นะ7ลองคำนวณดูอันนี้คือ under extraction มันไม่ได้อยู่ในเวลาที่กูกำหนดตาชั่งไงว่าเราจะปรับบิกเท่าไหร่ นี่คือสูตรที่ทำให้เร็วที่สุดโดยไม่ต้องเสีย2โลแล้วเราอาจจะเสียแค่2ดอกแค่นั้นเองเห็นป่ะ จาก 2,000 กรัม เหลือแค่40 กรัมที่เสียนะนี่แหละคือสูตรของครูมันเลยทำให้เร็วขึ้นสูตรของ SCA ก็ไม่ผิดสูตรของครูต่อก็ไม่ผิดสูตรครูอาจจะดีสำหรับเธอก็ได้ลองไปปรับใช้ครูอาจจะชอบสูตรครูต่อก็ได้ในการหาเบอร์บดเนาะโอเคเรามาดูกันนะครับแล้วเราก็ฝัดน้ำทิ้งนะฮะ ให้น้ำมันเป็นสีขาวๆนะฟองขาวๆฟองขาวเสร็จแล้วก็ดึงขึ้นเอามือป้องไม่ให้โดนหน้าลูกค้า เป็นแรงเขาเรียกว่าแรงดันมันหมดแล้วเคาะออกครับ แล้วก็ทุบทิ้งเวลาทุบทิ้งก็เคาะนะครับเคาะให้มันอยู่ตรงกลางนี้ระหว่างนี้หมุนได้แต่อย่าเคาะตรงนี้อย่าเคาะตรงนี้มันจะไม่ค่อยออก ทุบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็เช็ดออก ดูดอกต่อไปครับมาบดกันเดี๋ยวครูได้เบอร์บดเสร็จแล้วทุกคนมากดเลยนะจบเลย แล้วเวลาเปลี่ยนเบอร์บดคุณต้องหมุนคลายขี้ฟันของมันออกมาด้วย เป็น14เนาะ13 ครึ่งโอเค เนี่ย มันก็จะเป็นอย่างเงี้ย นี่แหละที่ทำให้น้ำมันไหลเปลี่ยนไม่เท่ากันขี้ฟันของมันด้วย on demand ไม่ง่ายอย่างนี้นะเพราะ on demand ตกออกมาไม่ได้เวลาคุณจะเปลี่ยนเบอร์บดหนึ่งทีคุณต้องบดทิ้งประมาณ3ช็อตเท่ากับ60 กรัมเปล่าๆเลยนะ คือเปลี่ยนไปปึ๊บแล้วคุณก็ต้องบดทิ้งปลืดปลืดปลืดไปตอนเช้าเขาก็เลยแบบถวายเจ้าที่กันนะ กาแฟมันก็เลยเปลืองมาก การทำเครื่องบด on demand ถ้าเราตั้งเป็นแล้วตั้งเข้าใจเบอร์บดมันจะไม่ทำให้ waste กาแฟ สูตรพวกเนี้ยมันทำให้เราหากาแฟในการ waste ได้น้อยนั่นเองนะถ้าเราไม่มีสูตรเลยอ่ะมันก็จะ waste มากนั่นเอง waste ก็คือเปลืองอ่ะ ต้องหาทุกเช้าครับ แล้วก็ เราต้องบดทิ้งไปอยู่แล้วเราก็3ช็อตอ่ะ2ช็อตอ่ะอย่างต่ำถ้าหาได้เร็วนะก็ถือว่าดีไปและวันหนึ่งก็เปลี่ยนได้3รอบเช้ากับวันเย็นเพราะอุณหภูมิฝนตกอีก6รอบเลิกทำงานร้านกาแฟบอกมันไม่ง่าย ถ้าเราไม่เนิร์ดจริงอ่ะสมัยก่อนเขาไม่ดูนะเว้ยเขาก็ตกมาเอามือปาดเปิดลงมานับยิวจริงๆเนี่ยมันไม่ตรงนะเว้ยเขาก็ไม่สนใจเขาก็มองว่า25 30เขาใช้สูตรไปอ่ะส่วนใหญ่แม่งสกัด under extraction กันไปเพิ่งรู้พอเรามาชิมช็อตอ่ะเวลาเรียนอ่ะพยายามชิมช็อตให้เป็นเว้ยอย่าไปกินแต่นมอย่าไปกินแต่เมกาโน่น้ำส้มไอ้นั่นคือปลายทางแล้ว เราทำเอสเปรสโซ่นี่เขาเรียกว่าทำเอสเปรสโซ่เราควรกินเอสเปรสโซ่ให้เป็นก่อน ดีแก๊สเหมือนเดิม ล่าสุดได้ประสบการณ์อย่างหนึ่งช่วงนี้เป็นช่วงต้นฤดูของการกาแฟหมดของแต่ละเจ้าลงคั่วอาจจะบางเจ้านะเอากาแฟแบบเขาเรียกว่าต้นฤดูมาให้อะมันจะมีความชื้นแล้วเขารีบเก็บเกี่ยวไว้แล้วเขาเอามาคั่วบางครั้งเขาใช้โปรไฟล์เดิมโดยที่เขาประสบการณ์ยังน้อยแล้วเขาคั่วมาไม่สุกแต่ว่าสีแอคตอนของกาแฟแม่งสุกแล้วสีเดิมแม่งก็บอกอ้าวสุกแล้วส่งขายแต่ด้านในมันอะยังชื้นอยู่ก็เลยกลายเป็นแบบว่าสุกนอกเข้าใจว่าข้างในดิบ พอมาถึงเราเบอร์บดมันจะเป็นยังไงแล้วป่ะเนี่ยนิดนึงแม่งเหวี่ยงไป5วิ4วิ เบอร์เดียวกันนะขึ้นลงขึ้นลงอย่างเงี้ยแล้วกินเท่าไหร่ถึงจะตรง35นะรสชาติมันจะเหมือนโบระเพชรเลยเว้ย ตีได้เลยว่ากาแฟไม่สุก นี่คือ test แบบชาวบ้านนะ เหมือนเดิมจับอย่างนี้ทุกคน ถ้าได้35ปุ๊บจะได้มาชิมแล้วทำให้ได้รสชาติเดียวกับครูสอบผ่านกลับบ้าน เคาะจิ้มบีบหมุน เคาะเบาๆวางดีๆปักปักปัก หมุน อุปกรณ์ของ58ครับอย่างหนึ่งที่มันเป็นเหนือกว่าคนอื่นก็คือมันใช้ร่วมกับพวกเครื่อง machine ได้หมดเลย เบอร์บดได้35วิใน40 ml ได้แล้วแล้วมันยังติดเขียวอยู่ครูแนะนำให้ไปเปลี่ยนอุณหภูมิให้เพิ่มสูงขึ้นจำไว้ว่าเวลากาแฟมันติดเขียวหรือว่ากลิ่นรู้สึกมันไม่สุกเดี๋ยวเรากินไปเรื่อยๆเราจะรู้ว่าทำไมมันเหมือนแบบถั่วเหลืองถั่วเขียววะ เพิ่มอุณหภูมิไปเลย อุณหภูมิไม่ใช่ basic คือ92 93 ดีที่สุดในโลกนะอันนั้นมันหลอกให้คนแบบช่างแม่งแบบอย่าไปสนใจมัน <laughs> คือแบบรู้เยอะมันก็ไม่จบสักทีอะไรเงี้ยเขาก็เลยตั้งให้มันเป็นเขาแม่งไม่รู้ใครอ่ะตั้งให้มันเป็นกฎอย่างนี้ไปแต่เมื่อไหร่เราเรียนรู้ว่ากาแฟมันเหมือนการถ่ายรูปอ่ะเราจะสนุกกับมันมากเหมือนเล่นดนตรีเลย มันเปลี่ยนได้ตามกายภาพของเมล็ด3 บาร์ครับเนี่ยแช่ไปถ้าสมมุติว่าเรานับเวลาแบบ SCA หรือนับแบบสมัยก่อนเขาก็จะนับสกัดแล้วนับเวลาตรงนี้โอ้โหรอเป็นนาทีอ่ะถ้าเรานับกันจริงๆอ่ะนี่เรานับจากการตกของน้ำไปเลยเพราะว่าเครื่องแต่ละเครื่องไม่เหมือนกัน จะใช้ alarm จะใช้ Verve ใช้แบบเดียวกันก็คือใช้ให้ตาช่างมันเป็นกรรมการตัดสินแทนเครื่อง refractometer เรียกยากเว้ยไม่ค่อยได้เรียกโอเคไปแล้วนะ เอาบา ได้แล้วอันเนี้ย เบอร์บดใช้ได้ มันจะชอบบี้กันอยู่ประมาณช่วงประมาณ20อุ้ย เดี๋ยวพอลองกดปุ๊บเสร็จเดี๋ยวครูจะขยับมาเครื่องนี้แล้วมาชิมกันขิงแล้วไว้ฮะ เครื่องอะไรไปอยู่อย่างนี้ก่อนนะช่วง3 บาร์อยู่อย่างนี้ช่วง9 บาร์คุณหักแขนให้เป็นอย่างนี้นะตรงอย่างนี้นะขนาดอย่างเงี้ยเหมือนกรอบรูปอะ ถ้าคุณทำงี้ไม่ได้อะมันจะไม่มีแรงเว้ยเอาพุงหรือนมก็ได้ยัดไว้ที่แขน ไปเรื่อยๆค้างไว้ ใช่
10แล้วนะครู
ใช่ใช่แต่ว่าคุณต้องยกแขนไง มันจะกดง่ายกว่าเห็นป่ะ แล้วก็อย่าก้มตัวใช่คุณทำแขนอย่างเงี้ยยัดอย่างเงี้ย จะตกเพิ่มอย่างเดียว ใช่ สวยอย่าตก ถ้ามันจะตกก็ดันมันไปอย่าตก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 พอโอ้โหตบให้เพื่อนหน่อย จบไอเดียก็จบที่33ลองมาชิมดู33